วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารนะครับผมสำหรับคนที่ขับ Grab อยู่หรือคิดจะขับนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับผมแล้วก็มีการตอบคำถามนิดหน่อยด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปชมคลิปกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องกันต่อไปนะครับผมนะ
Believe the time is always forever and I always be.
สวัสดีกันอีกครั้งครับทุกคนนะครับ AndyFreedom เองครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปกันมานานนะครับผมก็กลับมากันแล้วนะครับพยายามจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารนะครับผมของเรื่อง คนสำหรับคนที่ขับ Grab อยู่หรืออยากจะขับนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมเราจะมาเริ่มนะครับผมจาก การนะครับผมตอบคำถามก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะมีคำถามอยู่ประมาณ 2-3 คำถามนะครับนะคำถามแรกนะครับที่ มีคนถามเข้ามานะครับผมก็คือว่านะครับผมพี่ครับ นะครับรถไฟฟ้าขับได้ไหมนะครับผมก็บอกว่าขับได้นะครับผมก็คือเป็นรถ4ประตูอะไรประมาณนี้เนาะ ไปคำถามที่2กันนะครับ รถนะครับผมที่ติดแก๊สนะครับกับรถที่ใช้น้ำมันนะครับคิดว่าอันไหนคุ้มค่ากว่ากันประหยัดกว่ากันหรือว่าต้องบอกกันก่อนนะครับว่าณตอนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าราคาน้ำมันนะก็ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับโดยปกตินะครับผมสมัยก่อนนะครับผมอาจจะเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมระหว่างนะครับผมรถแก๊สกับรถน้ำมันนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมสถานการณ์มันก็เปลี่ยนเนาะน้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับถ้าคนที่อยาก save ค่าใช้จ่ายจริงนะครับผมถ้าถามผมนะระหว่าง รถติดแก๊สกับรถน้ำมันนะครับก็ตอนนี้ก็แนะนำให้เป็นรถติดแก๊สน่าจะดีกว่านะครับน่าจะคุ้มค่ากว่ามีการบอกเข้ามานะครับว่า ขับนะครับเติมน้ำมันเป็นพันนะครับผมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็คือจากค่าน้ำมันพันนึงแล้วโดนหักอะไรอย่างนี้ก็ไม่เหลือเลยนะครับ ก็ต้องบอกกันตอนนี้ครับว่าณตอนนั้นคลิปที่ผมเคยลงมานะครับมันก็2ปีแล้วนะครับราคาน้ำมันนะครับผมทุกคนอาจจะต้องรู้แหละนะว่าน้ำมันมันขึ้นแบบอย่างนี้เลยนะมันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะครับผมมันขึ้นยาวนะครับผมก็มีช่วงนี้นะครับที่มันทรงตัวนะครับผมก็ลงมานิดนึง <laughs> แนะนำนะครับผมใครที่อยากจะมาขับจริงๆนะครับมีรถอยู่แล้วก็ให้เป็นติดแก๊สนะครับผมน่าจะคุ้มค่ากว่าเนาะถ้าใครอยากขับเป็นแบบประจำนะครับผมเป็นอาชีพหลักอะไรเงี้ยนะครับผมก็ใช้แก๊สน่าจะดีนะครับผมส่วนรถน้ำมันนะครับก็การสึกหรอการอะไรมันก็จะไม่เท่ากับรถติดแก๊สรถติดแก๊สก็จะหนักหน่อยนะครับผมว่าเครื่องยนต์ในการติดแก๊สเนี่ยมันจะร้อนขึ้น กว่าเดิมถึงประมาณ 20% นะโดยเฉลี่ยแล้วนะครับผมรถยนต์ทั่วไปที่เป็นรถเก๋งเนี่ยความร้อนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 80 ถึงไม่เกิน 100นะครับแต่ถ้าเราติดแก๊สเข้าไปแล้วนะครับผมก็ จะมีเป็นหม้อต้มแก๊สนะครับผมซึ่งตัวนั้นเนี่ยทำความร้อนสูงมากนะครับผมในการต้มนะครับก็กลั่นออกไป เป็นเชื้อเพลิงให้กับตัวเครื่องยนต์นะครับผมความร้อนเนี่ยครับขึ้นถึง100กว่าองศาเลยนะครับ ก็100นะครับเคยวัดอยู่ประมาณ100ถึง110เลยนะค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับผมเครื่องมันก็จะ ค่อนข้างทำงานหนักนะครับผมพวกพัดลมพวกอะไรที่ใช้ระบายความร้อนก็มีการใช้งานหนักขึ้นนะครับผมเนี่ยคือที่บอกว่าการใช้แก๊สนะครับผมรถมันทำให้รถสึกหรอเร็วขึ้นนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ครับก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีพวกเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับผมทำให้ การระบายความร้อนหรืออะไรก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเนาะ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับผมก็ คำถามที่2นะครับผมที่จะตอบก็คือว่า รถติดแก๊สตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับผมเหลือค่าใช้จ่ายหรือเหลือกำไรของเรานะครับผมในการลงทุนในการขับ Grab นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปอื่นก็มีนะครับผมตอนนี้ก็มีเหมือนกันนะใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม inbox เข้ามาได้นะ คำถามต่อไปนะครับผมอันนี้ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผมระหว่าง รถเช่านะครับหรือรถบ้านนะครับ การที่นะครับที่เราจะ เลือกระหว่างรถเช่ากับรถบ้านเนี่ยก็ต้องบอกกันนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยคือสำหรับคนนะครับที่ การเริ่มต้นนะครับต้นทุนยังไม่ได้แบบพอที่จะซื้อรถออกมาขับนะครับผมก็อยากให้ลองนะครับในการเช่า นั่นเองนะครับผมตอนนี้เงื่อนไขก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงเลยหรือเปล่านะครับผมถ้าคนมีทุนนะครับผมหรือบางคนเนี่ยขับรถเช่าจนที่แบบมีสามารถที่จะออกรถได้นะครับผมดูแล้ว ขับมาแล้วเนี่ย3 เดือนเฮ้ยรายได้เฉลี่ย3 เดือนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้เอ้ยสามารถผ่อนรถได้นะครับ คือการ ซื้อรถเป็นของตัวเองยังไงก็ดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นรถบ้านนะครับ เรานะครับผมก็เปลี่ยนจากเงินค่าเช่าที่ให้เขานะครับผมเป็นเงินค่าเช่าในการจ่ายค่างวดรถ อ่ะแล้วทีนี้มันต่างกันตรงที่ว่าการเช่าเนี่ยเราจ่ายเงินเข้าไปใช่ไหมครับเราไม่ได้รถถูกไหมแต่ ถ้าเราซื้อรถบ้านมาครับเราจ่ายไปเนี่ย สุดท้ายมานะครับผมเราผ่อนคันนี้นะครับ3 4 5 ปีนะครับสุดท้ายรถคันนี้นะครับก็จะเป็นของเรา เราสามารถนำไปต่อทุนไปเทิร์นนะครับผมไปเอาคันใหม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินของตัวเองนะครับผมอันนี้ก็ระหว่าง อันนี้นะครับผมข้อ3เนาะ รถบ้านนะครับผม กับรถ เช่านั่นเองครับก็จะขอบอกว่าเป็นรถบ้านก็จะดีกว่าจริงๆนะอยากให้ลองเช่าขับดูก่อนนะครับผม3 เดือนเนาะเงื่อนไขเขาก็คือช่วงระยะเวลา3 เดือนเนี่ยลองขับดูนะครับว่ามันโอเคไหมรายได้ดีหรือเปล่าถ้าดีก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าบางคนนะครับ ไปซื้อรถมาเลยแล้ว ตัดสินใจที่จะซื้อขับเลยแล้วมัน เกิดไม่ได้เป็นอย่างที่คิดบางคนเนี่ยเขาขับแล้วบางคนเนี่ยเฮ้ย อุ๊ยโอเคเฮ้ยวันหนึ่ง1,000 1,000 1,500 2,000คือหัก อะไรเรียบร้อยหมดแล้วเหลือ1,000 1,500 2,000เนี่ยนั่นถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ารายได้เฉลี่ยของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยยังไงก็อยู่ประมาณ 300-400 อยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วบางคนนะครับผมก็ ไปขับบางคนแบบเหมือนที่ผมเคยเจอเคสนะครับมีคนถามมีคนบอกเข้ามาเติมน้ำมัน1,000วิ่งไปน้ำมันหมด ไม่ได้เลยนะครับหักคอมมิชชั่นไปก็ ติดลบด้วยนะครับมันก็มีเหมือนกันนะอันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าอย่างที่บอกผลพวงไปนะครับระหว่างรถติดแก๊สกับรถเนี่ยคือตอนเนี้ยถ้าเป็นรถตัวเองไงก็ คิดจะขับจริงๆนะอยากให้เป็นรถแก๊สมากกว่าเนาะโอเคตามนี้ครับผมข้อ3ก็สรุปเป็นว่า ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ให้เช่ารถก่อนนะครับ ลองดูหรือถ้าใครมีรถอยู่แล้วก็ สรุปก็คือรถบ้านนั่นแหละดีกว่านะโอเค ตามนั้นนะครับ ถึงไฮไลท์กันนะผมข่าวสารของ Grab ซึ่งหลายคนอยากจะรู้มากนะครับผมก็คือว่า Grab นะครับผมพี่ครับถูกกฎหมายหรือยังเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมวันนี้ผมก็มีคำตอบให้นะครับผมซึ่ง ตัวนี้นะครับผมนะผมก็ได้ข้อมูลมานะจากในกลุ่มแล้วก็เห็นในตัวขนส่งครับมีการโพสต์มาคือนะครับผมตอนนี้นะครับผม Grab ถูกกฎหมาย 100% แล้วนะครับผม สำหรับคนที่อยากจะขับนะครับผมก็สามารถที่จะ ไปนะครับผมสมัครได้ที่ไหนนะครับผมไปติดต่อที่บริษัทได้เลยนะครับ บริษัทของ Grab นะครับผมเรื่องเอกสารพวกนี้เดี๋ยวทางบริษัท เขาบอกอีกทีนะครับผมว่าต้องการอะไรบ้างนะพรบตัวนี้นะครับผมพรบนะครับผมขนส่ง นะก็คือชื่อว่า พรบรถรับจ้างสาธารณะ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับผมที่เป็นของรถยนต์นะที่ผมพูดถึงอยู่ตอนนี้นะครับผมนี่ก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นถูกกฎหมาย 100% นะครับผมมีการเสียภาษีอะไรเรียบร้อยนะครับผมส่วนอยากจะทำอย่างที่ผมบอกนะครับผมให้ติดต่อที่บริษัทนะครับเดี๋ยวบริษัทจะดำเนินการขอเอกสารอะไรต่างๆจาก คนที่ไปสมัครนะครับผมหรือจากคุณนั่นแหละนะ <laughs> ส่วนใครนะครับที่อยากรู้เรื่องราวอะไรนะครับผมถ้า ผมนะครับมีข้อมูลหรืออะไรนะผมจะที่สามารถตอบได้นะครับผมก็จะตอบแล้วกันเนาะเพราะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้นะครับผมถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมช่อง AndyFreedom นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเช่นเคยนะครับผม เนี่ยผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับผมและ อย่าลืมนะ Super Thanks ด้วยครับผมนะสนับสนุนกันด้วยครับด้านล่างตัวนี้นะ <laughs> คนถามนะครับว่าทำอะไรบ้างครับตอนนี้เนาะก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่นะครับผมทำงานประจำนะยังไม่ได้กลับไปขับตรงนี้นะครับผมก็ ฝากนะครับผมติดตามช่องด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากตัวด้วยครับผมกลับมาแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ